ฉลองปีใหม่ ชีวิตใหม่ ด้วยการบูชา หรือการบำเพ็ญบุญอันสูงสุด โดยการปฏิบัติบูชา ลด ละ หรือสละกิเลส ถวายต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อความดีงาม ความประเสริฐอันสูงสุด สำหรับการเกิดมามีชีวิต ในงานวิชชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม หรือ วบบบ รุ่นที่ สาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ หมู่บ้านชุมชน บุญนิยม ราชธานีอโศก จังหวัดอุบลราชธานีท่านจะได้รู้ว่า การสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกาย เป็นอย่างไร เชิญพบกับบทพิสูจน์ แนวทางสู่มรรคผลของนักปฏิบัติธรรม